Test ทดสอบ ทดสอบ
จิกดูพร้อม
พร้อม
พร้อมแล้ว3 4
วิทยาศาสตร์ก้าวไกลนำไทยก้าวหน้า
วิทยาศาสตร์ยิ่งค้นคว้า
ยิ่งนำพาชาติไทย
สู่สากล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนจิกดูวิทยา
จิดูวิทยา
วันนี้พวกเราจะมาแสดงกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เรียกกันว่า Science Show ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำสมาชิกก่อนนะคะซ้ายมือค่ะ
Science Show ตุ๊กกี้ค่ะ
ขวามือค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีศิริวัฒน์อบเชยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะดนุสรณ์ศรีสดป๊อกกี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปพบกับการแสดง Science Show ชุดแรกของพวกเราที่มีชื่อชุดว่า โอ้โห
แก้วมหัศจรรย์
แก้ว เอะเอะเอะอบเชยที่ฉันได้ยินข่าวว่านะคุณน้องไปแข่งกินนมมาบอกว่าที่หนึ่งอ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ยอยู่แล้วค่ะ อย่างคุณน้องนะคะกระเพาะนี่จุได้เยอะมากเลยค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เต็มค่ะคุณพี่ค่ะ
หูทำได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินว่านับมาจากที่สุดท้ายไม่ใช่หรอที่ได้ที่หนึ่ง
ไงบอกว่าเตรียมกันมาแล้วไงคุณพี่คะ
ขอโทษค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาท้าเพื่อนๆนะคะแข่งดื่มนมกับคุณอบเชยนะคะถ้ามีผู้กล้าท่านไหนกล้าพอนะคะขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาเลยนะคะเชิญเลยค่ะถ้าท่านไม่มาพวกเราไปหาท่านเองเลยนะคะ
เอ๊ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
จากโรงเรียนอะไรคะ
จิกดูวิทยาค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
คุณน้ำฝนพร้อมที่จะแข่งกับคุณอบเชยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยนะคะ
ครับ อันนี้แก้วของน้องอบเชยนะครับอันนี้แก้วของน้องฝนครับวันนี้เราพิเศษนะครับให้ท่านผู้กล้าครับแก้วเล็กกว่าอีกนะครับ
แก้วเล็กกว่าค่ะเพราะว่าท่านผู้กล้ามือใหม่ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3นะครับเดี๋ยวดื่มเลยนะครับ1 2 3
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณน้องคะ
อะไรอีกเนี่ยอบเชย
อ๋อแบบว่า คุณพี่ให้คุณน้องดื่มแบบนี้นะคะแต่คุณพี่จะดื่มพิเศษกว่านี้ค่ะคุณพี่จะไม่ผ่านกระเพาะตัวเองนะคะคุณพี่จะผ่านกระเพาะคนอื่นค่ะ
แล้วใครล่ะอบเชย
ไม่เขาก็อิ่มแล้วนะเขากินแบบ MK มาเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วคุณพี่คิดว่าเหลือใครล่ะคะ
อ๋อไอโซ
เหลือใครคะเหลือใคร
เหลือพี่ตูค่ะเพราะฉะนั้นคุณพี่จะอิ่มหรือไม่อิ่มนะคะคุณพี่ก็ต้องกินเข้าไปดื่มเข้าไปค่ะคุณพี่ค่ะ
โห โดนบังคับซะเต็มๆเลยก็ได้
เอาแก้วให้ตุ๊กสิ
ไม่
เอาแล้วตุ๊กจะดื่มยังไง
เอาเป็นว่าคุณพี่ไม่ต้องรู้มากแล้วกันนะคะยิ่งรู้มากยิ่งฉลาดกว่าน้องนะคะน้องเนี่ยยิ่งโง่วันนี้ขอฉลาดสักวันเถอะค่ะ
โอเค
โอเคก็ได้
เดี๋ยวงั้นพี่นับ1 2 3เริ่มเลยนะ
1 2 3
1 2 3 เริ่มเลยครับ เอา
โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับ ตุ๊กกินยังไงอะ
ไม่รู้สิรู้สึกอิ่มด้วยนะป๊อก
เฮ้ยจริงอะ
จริงสิ
ถ้าพี่ตุ๊กไม่กินมันไม่ลดนะจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้โกหก
นี่พวกเธอโกหกฉันใช่ไหม อย่า
ทำได้ไงอ่ะ
อ๋อที่แท้เนี่ยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อ๋อ คุณพี่รู้ทันอีกแล้วพี่ตุ๊กค่ะเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ฉลาดมาก
คุณพี่รู้ทันน้องตลอดนะน้องวันนี้น้องโง่อีกแล้วอ่ะน้องโง่อีกแล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวน้องอบเชยนะคะช่วยอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆฟังเลยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ค่ะว่าแต่ว่าเอาวันนี้นะคะคุณน้องนะคะไม่อยากแข่งเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอิ่มมามากเลยค่ะก็ขอยกอันดับหนึ่งให้คุณเพื่อนๆที่มาร่วมนะคะ
เพื่อนผู้กล้าครับ ขนมครับ
ค่ะสำหรับหลักการในการแสดงทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ดังนี้นะคะแก้วที่ถืออยู่นั้นค่ะเป็นแก้วสองชั้นมีการเจาะรูไว้โดยที่รูชั้นนอกนั้นตอนแรกจะนำเทปใสมาปิดไว้และเทนมลงไปหลังจากนั้น นะคะก็เทนมออกจากแก้วชั้นในทั้งหมดแต่ว่านมในแก้วชั้นนอกนั้นจะยังคงเหลือเหมือนเดิมไม่ไหลออกมานั่นเป็นเพราะว่าความดันอากาศภายนอกดันรูที่อยู่ตรงกลางของแก้วชั้นในอยู่ ทำให้น้ำนมในแก้วชั้นนอกนั้นไม่ไหลออกมานะคะแล้วเมื่ เราเปิดนิ้วชี้ออกนะคะ อากาศจะเข้าไปแทนที่ไหลเข้าไปในรูของแก้วชั้นนอก ดันนมในแก้วชั้นนอกให้ไหลเข้าไปในแก้วชั้นใน และหลังจากนั้นน้ำนมในแก้วชั้นนอกก็จะลดระดับต่ำลง และเนื่องจากใน แก้วนั้นนะคะ มีบริเวณกว้างน้ำนมจึงไปกระจายอยู่ทำให้น้ำนมนั้นลดระดับต่ำลงนั่นเองค่ะคุณพี่ค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอบเชยเอ๊ะเดี๋ยวนะ
สุดยอดเลยค่ะอบเช ย เป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะ
ว่าแต่แล้วมันใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมอ่ะ
อ๋ออยู่แล้วค่ะคุณพี่
ใช้ได้ไหมมีอะไรบ้างล่ะ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
เราใช้ได้อะไรบ้างอ่ะ
อ๋อนะคะ อย่างเช่นในโรงเรียนนะคะ ห้องวิทยาศาสตร์มีอะไรคะคุณพี่คะ
อ๋อ หลอดหยดในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะอบเชย
โอ้ยถูกต้องแล้วค่ะคุณพี่นี่ฉลาดมากๆค่ะ
แล้วมันมีอะไรอีกเหรอคะ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือที่หยอดตาค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอบเชย
ว้า วสุดยอดเลยเชย
สุดยอดอยู่แล้วค่ะ
ว่าแต่ของอบเชยยังเด็กเลยนะคะมาดูของตุ๊กกี้ดีกว่าค่ะว่าจะเลิศกว่าอบเชยไหม
มีเหรอคะคุณพี่คะ
มีค่ะแต่ว่าขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วทำยังไงคุณพี่คะ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บ
เอางี้แล้วกันครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปพบกับการทดลองของตุ๊กกี้ที่มีชื่อชุดว่าขวดพิศวง
ขวดพิศว งค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะขวดพิศวงมันจะพิศวงยังไงอะตุ๊ก
ยังไงคะยังไงคะ
เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่ามันจะพิศวงยังไงอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้มากเลยค่
อยากรู้ว่า
ถ้าอยากรู้นะเรามาพบกับขวดพิศวงกันเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ะ อ้าว
ขวด
ก็ขวดนะคะมันพิศวงตรงไหนคะ
ก็ขวดนะคะรอดูนะคะแล้วพร้อมกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าวมันถูกไงคะคุณพี่คะ
เฮ้ยมันหยุดนะเอาอย่างนี้ได้ไหม
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
ได้ป่ะ
ถ้าบอกว่าพิศวงจริงเอาให้มันหยุดตรงสุดท้ายเลยได้ไหม
เอาตรงไหน ตรงไหน เอาตรงปลายเลยนะเอาตรงปลายใช่ไหม
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคโอเค
คุณลูกคะ เอาตรงปลายให้เขาดูหน่อยนะคะเขายังไม่เชื่อเราค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะโกหกใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหมคะคุณพี่โกหกอ่ะ
เขาไม่ได้โกหกนะมันก็หยุดจริงนี่
เอาอย่างนี้แล้วกันงั้นตุ๊กช่วยอธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะค่ะสำหรับหลักการตัวนี้เราอาศัยหลักการของจุดศูนย์ถ่วงซึ่งจุดศูนย์ถ่วงของขวดจะอยู่สูงขวดจะกลิ้งลงมาตามพื้นเอียงแต่เมื่อเราเติมทรายลงไปภายในขวดทรายจะเกิดการกระจายมวลขวดจึงสามารถอยู่นิ่งบนพื้นเอียงได้นั่นเองค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
สุดยอดมากเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ๊ะแล้วการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันละตุ๊ก
นั่นน่ะสิ
ค่ะสำหรับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำเรื่องนี้ไปใช้ในเรื่องของการบรรทุกสิ่งของถ้าเราบรรทุกสิ่งของมากเกินน้ำหนักตัวรถจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถเปลี่ยนไปและอาจเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวสุดยอดมากๆเลยอ่ะคุณพี่เราอ่ะ
แน่นอน
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะแบบของคนอะยังไปปีเลยอะไปเตรียมอุปกรณ์ข้างในให้หน่อยสิคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะไปพบกับการทดลองของป๊อปที่มีชื่อชุดว่า พลวงตา
เป็นยังไงคะคุณพี่คะ
มาอ่ะตุ๊กถือหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เอามาตรงกลางเลยนะคะ จะได้เห็นทุกคนค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าภาพไหนคะภาพบนภาพล่างคะ
ใครใหญ่เอ่ย
ภาพไหนคะภาพไหน
ภาพไหนคะ
คิดว่าภาพไหนคะ
ภาพไหนคะ
อ่ะตุ๊กคิดว่าภาพไหน
ภาพ B ภาพ B หรือภาพ A คะ
อันไหนใหญ่คะ
อันนี้คือ A นี่คือ B นะคะ
ภาพ B นะคะใหญ่งั้นเรามาลองวัดดูนะคะเราเริ่มจาก A ก่อนนะคะ
จะเอกันนะคะ
เอ๊ะพอดีเลยค่ะ
พอดีค่ะเป๊ะเลยอ่ะงั้นอันนี้ก็ต้องสั้นกว่าข้างล่างสิ
เรามาดูที่ B ค่ะ อ่ะแท้แด
ฮะ
ง
ทำไมมันเท่ากันคะพี่
อ่ะอยากรู้ละสิ
อยากรู้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังจากการแสดงชุดนี้โดยปกติตาและสมองของเราจะทำงานสัมพันธ์กันโดยที่ตาจะเป็นส่วนรับภาพส่วนสมองจะเป็นส่วนที่ประมวลภาพซึ่งภาพที่ได้ออกมานั้นจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเร็วจนเราไม่สามารถรู้สึกตัวได้ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะตาและสมองไม่ทำงานร่วมกันเพื่อนๆนั้นจะทำให้เพื่อนๆนั้นเห็นเป็นภาพลวงตาได้นะคะและการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอยากฝากเพื่อนๆนะคะว่าให้เพื่อนๆนั้นสังเกตดีๆนะคะว่าภาพนั้นเป็นอะไรมิเช่นนั้นนะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นภาพลวงตาได้นะคะ
ว้าวสุดยอดเลยค่ะป๊อกกี้
วันนี้นะคะพวกเราก็ไม่ใช่แบบมีแค่นี้นะคะพวกเรายังมีโชว์ชุดสุดท้ายนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ขอจบก่อนบนมัน การแสดงไว้สะก่อน เป็นจังไหนพี่น้องใจโชว์ของหมูฉัน คันแม่นบ่ดีอภัยแน่คุณจ้า พวกหมูฉันนำมาเก้าใจคนหู โปรดเอ็นดูในเด้อท่าน คนผู้ชมอย่าเฝ้า ดา ขอลาเท่านี้ปีหน้าจังพบกัน เอ่ยผู้ชมเอ่ย
มื้อนี้พวกเราโรงเรียนจิกดูวิทยาได้นำกระบวนการในทางวิทยาศาสตร์มานำเสนอในรูปแบบมายากลหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะมื้อนี้พวกเราต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ